สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ certskool Cyber Security Online Learning สำหรับวันนี้นะครับ จะมานำเสนอในส่วนของแนวทางการทำ Practice Lab ของ CompTIA Pentest Plus ซึ่งจะหยิบยกในหัวข้อการใช้งาน Social Engineering นะครับ มานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ Learning Outcome ครับ ข้อแรกนะครับคือสามารถที่จะสร้าง malicious payload ได้นะครับ ถัดไปนะครับ สามารถที่จะ copy payload นะครับ ไปยัง user system ได้นะครับ จากนั้นนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลด payload และ execute payload นะครับ สุดท้ายคือสามารถที่จะรวบรวมนะครับข้อมูลนะครับ ในการทดสอบระบบของเรานะครับ มานำเสนอได้นะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในส่วนของ device นะครับ ใน lab นะครับเขากำหนดให้เราใช้ device ทั้งหมดทั้ง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ Windows Server สองพันสิบเก้า นะครับ สอง นะครับ Linux Kali นะครับ และ Windows สิบ นะครับ แล้วก็ทำการ on Linux Kali นะครับ และ Windows สิบ นะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เรามาดู Task หนึ่ง นะครับ Task หนึ่ง เขาบอกว่าให้เราสร้าง malicious payload นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือไปที่ Linux นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Terminal นะครับ พิมพ์คำสั่ง เอส อี Toolkit นะครับ ครับ เราไปที่ตัว Linux นะครับ ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ Terminal นะครับ ขยายให้ Terminal มีขนาดใหญ่นะครับ พิมพ์คำสั่ง เอส อี Toolkit นะครับ หรือ Social Engineering Toolkit นะครับ กด Enter ครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะมีการถาม Term of Service นะครับ ให้เราตอบ yes ไปเลยครับ ถัดมานะครับ ให้เราเลือกเมนูหมายเลขหนึ่งนะครับ คือ Social Engineering Attack นะครับ ขอสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเลือกเมนูหมายเลขสี่ครับ คือการ Create Payload and Listener นะครับ ครับ และสุดท้ายนะครับ ให้เราเลือกเมนูหมายเลขห้าครับ Reverse ที ซี พี นะครับ จากนั้นนะครับ เขาจะบอกให้เราระบุหมายเลข ไอ พี address ของเครื่องนะครับ ในที่นี้ก็คือ หนึ่งเก้าสอง นะครับ หนึ่งหกแปด ศูนย์ สาม นะครับ จากนั้นคือหมายเลขพอร์ตนะครับ คือ สี่สี่สาม ครับ จากนั้นรอนะครับ และตอนนี้นะครับ payload เราสามารถสร้างสำเร็จแล้วนะครับ โดยจะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ root นะครับ slash set นะครับ slash payload exe นะครับ จากนั้นเขาจะถามเราว่าเราต้องการที่จะ start payload หรือเปล่านะครับ เราก็ตอบว่า yes ไปเลยครับ นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็แสดงว่า payload เราสามารถที่จะ ทำงานได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดู task ทู นะครับ เขากำหนดให้เรา copy ไฟล์ payload นะครับไปไว้ที่ user system นะครับ โดยวิธีการที่เขากำหนดก็คือให้เราใช้คำสั่ง แล้วเราใช้วิธีการ เอฟ ที พี นะครับ ซึ่ง มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ คือ หนึ่ง คือให้เรา set up เอฟ ที พี server นะครับ โดยใช้คำสั่ง use นะครับ auxiliary นะครับ server เอฟ ที พี นะครับ ต่อมาก็ set เอฟ ที พี root นะครับ ไว้ในตำแหน่งโฟลเดอร์ ที่เก็บ payload ของเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ใช้คำสั่ง exploit นะครับ เรามาลองทำกันดูเลยครับ กลับมาที่ Linux นะครับ คอนโซลของเรานะครับ ใช้คำสั่ง use นะครับ auxiliary ครับ ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง set เอฟ ที พี root นะครับ ครับไปไว้ที่โฟลเดอร์ของ payload ของเรานะครับ นะครับ ตอนนี้คือ เอฟ ที พี root เราถูกเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ใช้คำสั่ง exploit นะครับ เรียบร้อยนะครับ เซิร์ฟเวอร์เรา start เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อที่ task ทรี เลยนะครับ เขาเขากำหนดให้เราดาวน์โหลด payload นะครับ โดยมีวิธีการดังนี้ครับ ก็ไปที่ Windows สิบ นะครับ จากนั้นให้ พิมพ์คำสั่ง ซี เอ็ม ดี นะครับ รัน command prompt ขึ้นมาครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง เอฟ ที พี ไปที่ หมายเลข ไอ พี หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท ศูนย์ ดอท สาม ก็คือตัว เอฟ ที พี Server ที่เราเซตเอาไว้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมี user ระบุ user เป็น anonymous นะครับ แล้วก็ password ให้เรา blank เอาไว้นะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง dir ดูนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ ดู directory ได้หรือเปล่านะครับครับ เรามาลองกันดูเลยนะครับ ไปที่ Windows สิบ นะครับ ครับ พิมพ์คำสั่ง cmd นะครับ command นะครับ รัน command ขึ้นมานะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง ftp นะครับ ไปที่เบอร์ ไอ พี ของ เอฟ ที พี server เรานะครับ คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด นะครับ ศูนย์ ดอท สาม นะครับ ล็อกอินด้วย user anonymous ครับ นะครับ password blank เอาไว้นะครับ ล็อกอินได้แล้วนะครับ ลองใช้คำสั่ง dir เพื่อดู directory ครับ ครั้งแรกนะครับ จะมีการ alert ของ Windows Defender ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องสนใจครับ กด allow access ไปเลยครับ จากนั้นเราลองพิมพ์อีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยใช้ได้นะครับ เรา access เข้าโฟลเดอร์ได้แล้วครับ จากนั้นเรามาดูคำสั่งของ task three ต่อไปนะครับ เขากำหนดให้เราเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมด binary นะครับ เพื่อที่จะใช้คำสั่ง get payload ของเรานะครับ เริ่มเลยครับ พิมพ์ binary นะครับ เรียบร้อยนะครับ get payload ของเรานะครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถดาวน์โหลด payload เข้ามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ Windows สิบ ได้แล้วนะครับ ถัดมานะครับ Task สี่ นะครับ คือให้เราทำการ execute payload ที่เราได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ โดยให้ไปที่โฟลเดอร์ user นะครับ administrator จากนั้นทำการ rename ครับ rename payload นะครับ ให้เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า setup dot exe แทนนะครับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ แล้วลองกลับมาที่ตัว Linux Kali นะครับ ดูผลที่ได้อีกทีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาที่ Windows สิบ นะครับ เปิด Windows Explorer ขึ้นมาครับ ไปที่ User นะครับ Administrator ครับ หาไฟล์ที่ชื่อ payload นะครับ จากนั้นกด เอฟ สอง ครับ หรือคลิกขวาก็ได้นะครับ คลิกขวาก็ได้ rename นะครับ เป็น setup นะครับ เรียบร้อยครับ ดับเบิลคลิกครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่ Linux นะครับ ดูผลที่ได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ จะ บอกว่า session หนึ่ง open นะครับ นั่นหมายความว่า payload ของเราสามารถทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Task ไฟ นะครับ Task ไฟ ให้คือให้เราลองทดสอบเจาะระบบดูนะครับ แล้วเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้นะครับ โดยเริ่มจากคำสั่งนะครับ session นะครับ ขีด i หมายเลข session หมายเลขที่หนึ่งนะครับ นั่นเลยนะครับ ครับเชื่อมเชื่อมต่อ session ที่หนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราลองใช้คำสั่ง ps นะครับ เพื่อดู process นะครับครับ process ที่แสดงขึ้นมานี้นะครับ จะเป็น process ของ Windows สิบ นะครับ จากนั้นนะครับ เราลองอตรวจสอบเว็บแคมนะครับ โดยการใช้คำสั่ง webcam snap นะครับ ถ้า Windows มี Windows สิบ มีเว็บแคมนะครับ เราจะสามารถ snap หน้าจอออกมาได้เลยนะครับ ปรากฏว่า Windows สิบ ไม่มีเว็บแคมนะครับ จากนั้นนะครับ เราลองใช้คำสั่งเพื่อจะ dump คีย์บอร์ดดูนะครับ dump การพิมพ์คีย์บอร์ดของ Windows สิบ นะครับโดยเริ่มด้วยคำสั่ง keyscan นะครับ start นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง keyscan dump นะครับ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีข้อมูลเลยนะครับ เนื่องจาก Windows สิบ ไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ เราลองกลับไปที่ Windows สิบ นะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วลองเปิด Notepad ขึ้นมาครับ ลองพิมพ์อะไรสักอย่างลงไปนะครับ ครับ กลับไปที่ Linux ใหม่นะครับ ลองใช้คำสั่ง keydump อีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ Hi World นะครับ สามารถดัมข้อมูลจากการพิมพ์คีย์บอร์ดได้ครับ สำหรับ Task ไฟนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ต่อไปเรามาดู Lab Assignment กันนะครับ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ ที่ attacker นะครับ ใช้ใช้ในการสกัดข้อมูลโดยใช้ social engineering นะครับ ข้อนี้ตอบ misdirection นะครับ manipulate และ psychology นะครับ ก็คือใช้หลักจิตวิทยานะครับ ใช้วิธีการหลอกลวง ใช้วิธีการบิดเบือนข้อมูลนะครับ ถัดมานะครับ ข้อที่สองนะครับ เขาถามว่า ประเภทของกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ Social Engineering เนี่ยจะจะโจมตีนะครับ มีประเภทไหนบ้างนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายในการที่จะถูกโจมตีนะโดยวิธีการ Social Engineering เนี่ยครับ มีทุกกลุ่มเป้าหมายครับ แต่หลักๆแล้วก็ ก็คือ Manager ครับ เอช อาร์ ครับ พนักงานต้อนรับแล้วก็ ไอ ที นะครับอันนี้ตอบทุกข้อครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับ เขาถามว่าครับเทคนิคนะครับ motivation เทคนิคเนี่ยครับใน social engineering เนี่ยครับเทคนิคไหนที่ใช้วิธีการแอบอ้างโดยใช้ ผู้มีอำนาจทาง กฎหมายหรือว่าหน่วยงานที่บังคับทางกฎหมายมาแอบอ้างนะครับ ซึ่งข้อนี้คือ authority นะครับ คือการใช้อำนาจนะครับ ข้อสี่นะครับ เขาถามว่า จำนวนขั้นตอนของ phishing process เนี่ยมีกี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ข้อนี้ตอบ สี่ ขั้นตอนครับ คือการ initiate นะครับ แล้วก็การ execute นะครับ user action และสุดท้ายคือ completion นะครับ ข้อห้านะครับ เขาถามว่า phishing attack เนี่ยครับ ประเภทไหนครับที่ เป็นประเภทเป็น phishing attack ที่ระบุเฉพาะเจาะจงเป้าหมายนะครับ ข้อนี้ตอบ Spear phishing นะครับ นี่ครับ assignment ของเราก็จบเพียงแค่นี้ครับ เราส่ง submit report เลยครับ ครับ report ให้ been submit เรียบร้อยนะครับ สำหรับ lab practice lab นะครับของ CompTIA Pentest Plus นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ